สวีดัสสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับ น้องเจเด็ดเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมากับน้องราชาลิงนะแม่ มาเป็นสี่สิบ กูมีงบพันหนึ่งนะคะ วันนี้เสียงน้องก็จะแบบ แหบๆหน่อยนะว่า รู้สึกว่าจะเป็นหวัดนะคะ หวัดใจนะ เอ้ย โอเค bet แรกก็แตกสองร้อยเลยเด้อ เอาดิ อือหือ เสียงแบบดังไม่ได้อะเจ็บคอมาก ไม่เป็นไร เราไป bet สี่สิบต่อค่ะ scatter เข้าไหม ไอ้เฮียไม่เข้าอ่ะ เอาดี เอาดี โอเค เฮ้ย scatter มา scatter มา ไปหมุนฟรีไป ยาวไป เดี๋ยวก็รอรับตังค์อย่างเดียวนะทุกคนนะ คือแบบเสียงเหมือนกระเทยมากอีดอก อือหือ โอ้โหสูดจมูกไปดิ อือหือ อะไรวะเนี่ยสวัสดี เจเข้า เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ดอก ยาวไปนะทุกคนนะ เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยยี่อ่ะไอ้เหี้ย โอเคเราไม่โลภนะทุกคนนะ เราก็จะยาวไปนะคะทุกคน คือกูต้องรวยก่อนกูถึงจะปิดคลิปได้อ่ะ scatter เข้าอีกแล้วเห็นไหมบอกแล้วมันมา มันมาแล้วมันไม่มาเลยเนี่ย scatter สามตัว เอ๊ะ อือหือ เฮ้ยวันนี้เราก็ได้แค่นี้แหละ ดูทรงแล้ว เออ ราชาลิงมันไม่เหมาะกับเราอะเนาะ เฮ้ยมันก็ต้องมีได้มีเสียบ้างปะ ไม่ได้ทุกวันก็รวยตายแน่เฮีย เฮ้ยพันห้าแหละ เออ ก่อนจบคลิปขอปังๆบ้างเหอะเฮ้ยโอเค ได้อยู่เนอะ เจ็ดร้อยห้าสิบหกนะคะทุกคนโอเควันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย